สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับคลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะไข่มาจอเร็ตนะรอบนี้แกะกัน3ใบเลยทีเดียวนะไข่มาจอเร็ตมีจำหน่ายที่เซเว่นครับฟองละ99 บาทข้างในมันจะเป็นรถเหล็กอยู่นะใครชอบเสี่ยงดวงชอบสะสมรถเหล็กลองมาเสี่ยงดวงแกะไข่มาจอเร็ตได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่กิตจะได้รถอะไรนะนี่ครับไข่ใบแรกนะกิตได้มาเป็นไข่สีออกเงินเงินนะสีเทานะรหัสนี่ครับ BK 240918นะมาดูใบแรกได้รถอะไรนะบางทีกิจก็ส่องดูแล้วมันมองไม่เห็นนะเห็นเป็นแดงๆแต่ไม่แน่ใจอะไรแดงๆนะ บางทีมันก็กล้องเราก็มองไม่เห็นนะมาดูกันดีกว่านะจะเป็นอะไรก็มาแกะลุ้นให้ดูแล้วกันสนุกสนุกนะมาดูกันวึบ อะไรใบแรกเป็นอะไรใบแรกเนี่ยอุ้ยสีแดงๆอะไรนี่ โอ้ ว้าย รถตู้สีแดงฮะ เอ้าเขาเห็นว่าเป็นช่วงตรุษจีนใช่ไหมเนี่ย เอารถตู้สีแดงมาให้พี่กิตนะ ตัวนี้เปิดด้านข้างได้ งั้นตัวนี้ต้องเป็น Renault Trafic แน่ๆฮะ รถตู้ของ majorette ที่เปิดด้านข้างได้ Renault Trafic นี่ครับ Renault Trafic นะ ลูกเล่นของรถตู้แบบนี้ก็คือมันจะ เปิดประตูด้านข้างได้เนี่ยครับ ตรงนี้มันเปิดได้เนี่ย เหมือนรถตู้จริงนะ โอ้โห บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่พี่กิตว่าก็สวยดีครับ เปิดด้านข้างได้นะนี่เข้าไปภายในได้นะ Renault Trafic นี่ครับโลโก้ Renault ไฟหน้าพลาสติกมีกระจกมองข้างเลยนะ ครับล้อมาจอเร็ตมีตัวพ่วงให้ด้วยนะด้านหลัง Renault Trafic มีชื่อเขาเลยนะ นี่ใบแรกนี่ โอ้โหได้เป็นรถตู้นะตู้สีแดงนะสงสัยเห็นเป็นช่วงตรุษจีนนะเอารถตู้สีแดงมาให้เลยนะ นะ Renault Trafic เปิดประตูแบบเลื่อนได้ด้วยนะ มาดูใบที่2นะเอาไป จะได้รถดีๆกับเขาไหมเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าพี่กิตนี่โชคดีเปิดได้แต่รถดีๆมันก็ไม่เสมอไปนะนะแต่บางทีก็ต้องรีบซื้อนะบางทีส่องนานไม่ได้นะกลัวเขินพนักงานอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะมาดูใบที่2นะอ๋อลืมให้ดูเป็นรหัสBK 081018นะครับมาดูว่าใบที่2เป็นรถอะไรนะ ส่องดูแล้วแหละเห็นมันเป็นปอร์เช่ก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นนั่นแหละ นี่แน่ๆแน่ๆนะหันตูดมาเลยเนี่ยนี่ไข่รุ่นใหม่เนี่ยหันตูดให้เนี่ยเห็นไหมมองเห็นคำว่าปอร์เช่อยู่ด้านหลังนี่เห็นไหม พี่กิตก็สงสัยมันจะอะไรเนี่ยปอร์เช่นะ นี่ปานาเมร่านั่นเองนี่นะ ครับ ปอร์เช่ปานาเมร่าเป็นรถตำรวจครับรถตำรวจปอร์เช่ปานาเมร่านี่ นี่โปลิเทียนะนี่ไฟหน้าแบบพลาสติกนะโลโก้ปอร์เช่แล้วก็โปลิเตียนี่ก็ มีแต่ตำรวจโรมาเนียแหละครับนี่ครับตำรวจโรมาเนียเนี่ยครับใส่เลนสีน้ำเงินนะเปิดประตูได้ครับปานาเมร่าตำรวจของมาจอเร็ตนี่จะเปิดประตูได้ครับ นี่ก็สวยใช้ได้นะสีขาวครับโอ้โปลิเตียนะเป็นรถตำรวจนะกิจสองแล้วเอ๊ะอะไรนี่ปอร์เช่อยู่ตรงนี้นะ ก็นึกว่าจะเป็นอะไรอะปอร์เช่934คลาสสิกซะอีก <laughs> เป็นรถตำรวจแม่นะ โอเคนะโอ้โหมีเด็ดๆกับเขามั่งไหมเนี่ยเนี่ยปอร์เช่สีขาวรถตำรวจนะใครยังไม่มีเนี่ยคันนี้นะนะอ่ะ สองคันละสองคันละเอา ใบที่3มาดูใบที่3นะ ใบที่3มีอะไรเด็ดไหมนะครับโอ้มาดูใบที่3ใบที่3นี่ก็08 1018น่าจะเด็ดมั่งนะ มาดูสีเหลืองนะ มากรีดกันเลยนะ นะมาดูเป็นไรเป็นไรใบสุดท้ายแล้ว นะ ขอเด็ดๆมั่งโอ้ ฟืฟืฟื มีรถแสดงว่าไม่ใช่แจ็คพอตแน่ๆนะแจ็คพอตต้องไม่มีรถนะโอเคเป็นอะไร ฟึบ ว้าว อุ้ย GTR R35 สีขาวยังแจมยังแจมนะเอ้ยแจมเลยนะนี่มีมาลง ไข่เดือน10ด้วยนะโอ้โห GTR งานมาจอเร็ตแจมอยู่แล้วนะ เรา body นี้มันเจ๋งอยู่แล้วเปิดประตูได้เนี่ย นี่โลโก้ตัว R นะไฟหน้าพลาสติกนะ เปิดประตูได้ รายละเอียดเขาดีทั้งงานมาจอเร็ตนี่ก็ยังเป็นล้อรุ่นเดิมนะ นี่ครับนี่มีไฟเลี้ยวด้วยนะรายละเอียดใช้ได้ฮะ นี่ชอบนะนี่โอ้ยไฟท้ายนะของมาจอเร็ตงานดีครับ แข็งนะใช้ได้โลหะที่เอามาทำใช้ได้ครับ GTR โอ้โหนี่ นะ3คันนี่ก็โอ้แจมแจมแจมนะ นี่รถตู้เป็นไงโอ้โหรถตู้นี่วิ่งชิวอยู่แล้วมันหนักวิ่งดีแล้วรถตู้นี่โอ้โหนะรถตำรวจ โอ้โหวิ่งคล่องเหมือนกันนะ รถตำรวจนี่โอ้โหวิ่งฉิวเลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายที่ได้วันนี้นะ GTR โอ้สุดยอดเลยเนี่ย รถหนักดีมากเอาไปแข่งรางเจ๋งเลยนะ นะนี่ครับ เดี๋ยววันหลังเอาไข่ใบอื่นมาเปิดให้ดูนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ